อย่าเพิ่งทำฮวงจุ้ยถ้ายังไม่รู้ 3 ความจริงนี้ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะเสียเงินเสียเวลาและที่หนักที่สุดชีวิตไม่ขยับเลย 3 สิ่งที่ต้องรู้มีอะไรบ้าง 1. ฮวงจุ้ยไม่ใช่ของขลัง มันไม่ใช่แค่ตั้งน้ำพุหรือติดยันแล้วรวยฮวงจุ้ยคือศาสตร์แห่งพลังงานที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ถ้าใช้องศาเวลาชะตาถูกจุดถ้าคุณยังคิดว่าแค่จัดของแล้วคุณจะรวย คุณกำลังใช้ฮวงจุ้ยแบบงมงาย ไม่ใช่มืออาชีพ 2. ไม่รู้ชะตาเท่ากับฮวงจุ้ยไร้ทิศทาง บ้านหนึ่งหลังมีคนอยู่ 3 คนเท่ากับ 3 ชะตา ถ้าคุณใช้ฮวงจุ้ยตาม YouTube โดยไม่รู้ว่าดวงของคุณต้องการอะไร คุณอาจไปเปิดประตูรับภัย แทนที่จะรับทรัพย์ฮวงจุ้ยที่ดีต้องออกแบบตาม DNA ดวงคุณ 3. แก้บ้านทั้งหลังยังไม่เท่าปลดล็อกพลังในตัวคุณ หลายคนเปลี่ยนห้องเปลี่ยนทิศแต่ชีวิตยังไม่ขยับเพราะลืมไปว่าบ้านคือเครื่องมือ แต่เจ้าของบ้านคือพลังงานราคาคุณยังไม่รู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร อย่าเพิ่งจัดบ้านมันจะกลายเป็นจัดแบบสุ่มและไปไม่สุดฮวงจุ้ยไม่ใช่การตกแต่งนะครับ แต่คือระบบพลังงานที่ดันคุณไปถึงเป้าหมาย และถ้าอยากรู้ว่าระบบที่ใช่ต้องเริ่มจากอะไร เริ่มจากรู้ชะตา ทักมาได้เลยนะครับ และผมจะพาคุณวางเส้นทางรวยแบบแม่นยำ